ซึ่งในนี้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ใช่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนเอามาถวายเขาก็จะบรรจุตรง
รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้หมดเลยใครได้มาทำนะใคร
ใช่
ค่ะ
ได้เอาพระมาถวายใครได้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถวาย
เออ
อืม
เออ
สิ่งทั้งหมดอยู่ในนี้ให้คนกราบไหว้ยันชั่วลูกชั่วหลาน
เออคุณ
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ได้บุญไปตลอดเหมือนกัน
อืม
นี่
ตัวนี้เป็นเสมาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
นี่เหรอ
ในภูมินี้
เวลาใครมาเนี่ยชาวบ้านอ่ะเวลามาขอพรอะไรที่เป็นเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องการเงินที่มันแบบไม่ต้องแบบเวอร์วังมากนะเขาก็สามารถให้ได้ด้วย อือฮึ
เห็นแม่บอกว่า
ใช่ใช่ ยกได้เลยอธิษฐาน
ยกเสียงทายได้มีคนยกไม่ขึ้นด้วยเหรอแม่
มีค่ะ
โหถ้ายกไม่ขึ้นนี่ฮาเลยนะ
เอ้ย
คำสั่ง ของพระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งไว้คำสั่งคือศีลห้า
เออ
ศีลห้าข้อเป็นคำสั่ง
ครับ
ครับ
นพรัตน์20 คอนกรีตทูโก น้ำนมข้าวโพดสติมา อ้าปากค้างสตูดิโอ แบร์วอช บ้านนิยาย รัตนบดินทร์กาเมนต์
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับตอนเราก็สู่รายการใครไม่เฮง
ะ กูเฮงค่ะ
กรูเฮง
เที่ยวยังไงให้เฮงฮะ
ใช่เลยค่ะวันนี้
ครับผม
มากับทริปไหว้พระอริยเจ้าวัน
โอ้โห
ครับ
นี้
ยังไม่จบนะยังไม่จบ
ใช่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเราอยู่กันที่วัดป่าอุดมสมพร
ครับผม
ใช่ค่ะ
หลวงปู่ฟั่น
อ่า
หลวงปู่แปลง
ครับผม
ซึ่ง สายแบบว่าวัดป่าจริง
ใช่ครับ
โอ้โหต้นกำเนิดของวัดป่าเลย
ๆครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยยังมีความเจริญอยู่รอบข้างนะ
อืม
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเป็นวัดดังก็จะมีคนขายของเต็มไปหมด
ครับ
วันนี้ครับวัดป่าภูมิพิทักษ์ไม่มีอะไรเลยครับนอกจากป่าจริง
ป่า
<laughs> ใช่ครับมองไปมีแต่ป่า
ๆป่าจริงๆเอามาที่นี่นะ
เออ
ไม่มีใครนะเอางี้ว่าไม่รู้จักหลวงปู่หนูเพชร
ครับ
ใช
จริงครับ
่
ท่านแบบสุดยอดอ่ะ
ครับแล้วก็คนได้ยินเรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ท่านก็เยอะ
ครับ
อื
อิทธิฤทธิ์เยอะ
ม
ครับ
เป็นพระป่าที่อิทธิฤทธิ์เยอะมากเรื่อง
อืม
ใช่
ปาฏิหาริย์เยอะแยะเต็มไปหมดก่อนที่เราจะไปพบหลวงปู่หนูเพชรเนี่ย
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าที่วัดป่าภูมิพิทักษ์มีอะไรบ้าง
ได้เลย
ดีครับ
บรรยากาศเป็นยังไง
โอเค
ครับผม
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเดินแล้วคุยไปเลยนะ
ครับ
สิ่งที่เห็นหลักๆง่ายๆเลยเนี่ยรอบข้างซ้ายขวาก็คือวัดป่าจริง
ค่ะ อืม
เออ
ๆวัดป่าจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นอ่ะซ้ายขวาก็เป็นป่าทั้งนั้นเลย
ใช่ ครับผม
อืม
แล้วก็มีโกดด้วย
โอ
อันนี้คือป่าจริง
้
ป่าจริงครับ
ป่าช้า
ป่าช้า วัดสมัยก่อนเนาะผมก็จำได้เนาะ
เออ
ครับ
จริง
ก็จะอยู่ตามริมกำแพง
โอ้โหสุด
ครับ
หน้าวัดข้างวัด
ใช
อืม
เต็ม่ไปหมดเลยสมมติวางโกดวางอย่างเงี้ยอัฐิอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คุณเห็นอะไรไหม
ก็เห็นค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มาทำร้ายไม่ได้มาอะไรก็เป็น ดวงวิญญาณที่อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
อือฮึ ถูกต้องแอมมองว่าสถานที่นี้เนี่ยท่านน่าจะเปิดโอกาสให้อยู่ร่วมกันทุกภพภูมิ
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยพลังงานที่เราเห็นก่อน
อืม
เป็นพลังงานแบบไหน
เขาก็อยู่ในสภาวะของในโลกจิตวิญญาณแล้วกัน
อ่า
ที่เขาก็อยู่ในรูปแบบของเขาอะ
อ่า
เหมือนเขาว่าเห็นเราอะเขาส่วนมากเขาจะเห็นคนมาทำบุญ
อ่า
แต่วันนี้พอมาถ่ายรายการใช่ไหมเขาก็อาจจะมาดูว่ามาทำอะไรซึ่งบางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจ
อ่า
บางคนรู้จักบางคนไม่รู้จักก็น่ารักดี
ฮะ เหมือนว่ามาทำอะไรกันอะไรอย่างงี้มาถ่ายรายการ
มาถ่ายรายการอะไรมี กล้องอะไรประมาณนี้แต่คนที่ไม่รู้จักเขาก็จะแบบ
อ่าอ่าอ่า
มองเฉยๆ
อ่า อ่ะโอเค
หลายภพ
เดี๋ยวผมจะให้ไปคุยกับพี่เขา
ดีเลยครับพี่
ค่ะ
เฮ้ยคุณแม่แล้วกันเรียกคุณแม่ได้ไหม
คุณแม่ได้นะผมว่าใช่ใช่อีสานเรียกคุณแม่
เออเรียกคุณแม่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปเจอคุณแม่กันคุณแม่รออยู่ตรงเจดีย์ตรงนี้
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ครับพี่ครับ
ไปครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะ
ขอขอบคุณค่ะ
ครับผม
วันนี้นะมาไกลถึงนี่นะ
ใช่เลยค่ะ
ใช่ครับ
ค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆนานาถ้าไม่มีสปอนเซอร์แย่นะ
โอ้โห
ใช่แล้วครับ
ใช่เลยค่ะ
อ่ะมาขอขอบคุณเจ้าแรกเลยครับผม
ขอขอบคุณนพรัตน์20ครับ
นพรัตน์20นะฮะขายสินค้าทุกอย่าง20 บาทนะฮะมี
ใช่ค่ะ
ครับ
สินค้าให้เลือกมากกว่า 10,000 รายการด้วยกัน
เยอะจริง
ครับ
ครบจบในที่เดียวเลยเวลาใครเนี่ยอยากจะขายเริ่มต้นธุรกิจทุกอย่าง20
ค่ะ
บาท
ครับผม
ค่ะ
โอ้อันนี้นี่ไปปรึกษาเขาได้เลยมีอยู่2สาขาด้วยกันก็คือ
มีที่อยุธยาและรังสิตค่ะ
ครับผมสำหรับใครนี่ที่อยากเปิดธุรกิจไปหาเขาได้เลยนะ
ครับผม
ค่ะ
หรือสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมและสอบถามได้เลยนะฮะที่ www.nopparat20.com หรือที่ Line ID @nopparat20shop ครับผม
ขอขอบคุณคอนกรีตทูโกค่ะ
คอนกรีตทูโกนะเวลาคุณอยากจะสั่งคอนกรีต
ครับ
ค่
ไม่
ครับผม
ะ
ว่าจะเทพื้นบ้านไม่ว่าจะเทถนนเทห่ลังบ้านอะไรต่างๆนานานะฮะนึกถึง
อืม ใช อ่าฮะ โอ้โ
ครับ
คอนกรีตทูโกเลย
ห ค่ะ
ครับ
เข้าไปในเว็บไซต์ของเขาได้นะแล้วก็สั่งซื้อไม่ต้องรอคิวไม่ต้อง
ไม่ต้องรอ
ครับ
รอเช็คคิว
คิวโอ้โหดีตรงนี้
อยากจะเทพื้นขนาดนี้ความกว้าง
อ่า
4x4
ใช่
ใช้ขนาดเท่าไหร่รถกี่คัน
ใช่ อืม
ครับผม
อันนี้ปรึกษาได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับผมเข้าไปได้เลยนะฮะที่ Line Official @concrete to go หรือที่ Facebook Concrete to go และ www.togothailand.com ครับผม
ค่ะ
และตอนนี้นะฮะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพียง add ไลน์นะครับเข้าไปที่
ค่ะ
Line Official @concrete to go นะครับแจ้งเลยนะฮะว่ามาจากรายการใครไม่เฮงกูเฮงนะครับรับทันทีหน้ากากอนามัยฟรีนะครับ
ครับ
โอ้โห
ยังไม่พอเท่านั้นนะฮะ
ครับ
พิเศษอีกต่อเนื่องนะครับพิเศษเฉพาะลูกค้านะครับที่มาจากทางรายการนะแจ้งไปเลยสั่งซื้อคอนกรีตนะครับวันนี้รับเพิ่มทันที gift set สุดพิเศษนะจากคอนกรีตทูโกเลยนะครับผม
โอ
ใครอยากจะได้แบบนี้นะ
้
ใช
ค่ะ
่
เข้าไปเลยแล้วบอกว่าเป็นแฟนรายการเราเท่านั้นเองครับ
ใช่แล้ว
อืม
ผมง่ายๆครับผมสำหรับลูกค้าใหม่ทำการสั่งซื้อคอนกรีตครั้งแรกกับคอนกรีตทูโกรับทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า500 บาทครับรีบมารับสิทธิพิเศษก่อนใครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง30 กรกฎาคม 2565 โปรโมชั่นจัดเต็มขนาดนี้กดสั่งได้เลยครับ
ขอขอบคุณน้ำนมข้าวโพดสติมานะครับ
น้ำนมข้าวโพดสติมานะดีมากๆ
ดีมากๆจริง
ต้องบอกว่าเป็นน้ำนมใช่แล้วก็เป็นน้ำนมข้าวโพดทำเพื่อสายบุญโดยตรงด้วย
100%
โอ้โหยังไง
ครับ
คือคนกินก็ได้บุญ
อ่ะ
นะไม่ได้กินทำบุญก็ได้บุญ
ใช่
และที่สำคัญนะเวลาส่งนะส่งแบบเย็นนะครับ
ครับ แช่เย็นตลอด
สอบเย็นนะ
แช่เย็นตลอดการส่งนะครับผมและ
ใช
ใช่
อ่ยู่ได้นานกี่วัน
ได้นาน 5-7 วันหลังจากที่ได้รับน้ำนมข้าวโพดแล้ว
ครับจะทำบุญต่อพระ
ใช่ค่ะ
ใช่
หรือจะทำเพื่อช่วยรายการให้ได้ไปต่อ
ถูก
อืม
ก็สั่งได้เลยที่
ต้อง
ค่ะ
น้ำนมข้าวโพดสติมาเข้าไปที่ไหนครับ
Line Official @สติมา8ค่ะ
เข้าไปได้เลยจ้าไปต่อดี
ครับผม
ไป
กว่า
ไปครับ
ดีกว่าพี่
ไป ตอนนี้นี่อยู่กับแม่หวิน
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับแม่หวิน
สวัสดีค่
ครับแม่วินค
สวัสดีค่ะ
ะ
ร
สวัสดีค่ะ
ับ
แม่หวินนี่บอกเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่สาว
อืม
จนตอนนี้อายุ 85
ก็ยังสาวอยู่อุ้ย
ไม่65 ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ขอประทานอภัยคุณแม่
ครับ
65จนตอนนี้65ก็ยังมาอยู่และใช้คำว่ามาทุกวัน
ค่ะ
อ
โอื้
แม่มาทำอะไรครับทุกวันขนาดนี้
ม
มาทำอาหารถวาย
โอ
อืม
ปู่
อ๋อนี่ฮะนี่
้เห็นไหมนี่ไงนี่ไงศิษย์ก้นกุฏิ
นั่นแปลว่าแม่ก็ต้องรู้เรื่องราวและเห็นความเป็นไปเป็นมาเห็นการเปลี่ยนแปลงของที่วัดนี้อยู่ตลอด
ค่ะเห็นค่ะ
ครับ
ปู่เนี่ยเพื่อนเป็นคนสมถะคือไม่เรื่องมาก
ครับ
จะไม่พูดมากพูดนิดๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นคนสมถะ
จะเน้นที่ศีลห้าเหมือนเพื่อนพูดนะคะ
เน้นที่ศีลห้า
แล้วก็ครอบครัวผัวเมียอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
เออ
ให้ปองดองกันอย่างนี้ค่ะค่ะ
เหรออันนี้คือคำสอนของหลวงปู่
ใช่ใช่
ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะได้เจอหลวงปู่นะ
ทุกวัน ปู่จะ
ครับผม
เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงคราวนี้แม่หวินด้านหลังผมนี่คืออะไรครับเป็นเจดีย์อะไรอ่ะ
เป็นเจดีย์ที่ บรรจุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อือหือ
ที่อย่างคุณเอาของมาให้ปู่อย่างนี้นะเป็นสารีริกธาตุเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปู่ก็จะบรรจุไว้ตรงนี้
ครับ อ่าฮะ
อ๋อ
อ๋อเหรอแล้วทำไมถึงสร้างลักษณะแบบนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะ
เพราะว่าปู่น่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเกิดในนิมิตของเพิ่นลวดลายต่างๆลักษณะต่างๆเพิ่นจะให้สร้างแบบในนิมิต
อ๋อ
ครับ
ของเพิ่นนะ
ครับ
อืม
ผม
เพิ่นนั่งอย่างนี้แล้วก็คือนิมิตของเพิ่นเป็นแบบนี้
อ๋
อือหือ
เพิ่นก็จะสร้างแบบนี้ของเพิ่น
อ
คล้ายๆพระธาตุเลยแม่
ครับครับ
ใช่ใช่พระธาตุนะคะพระธาตุพระ
เอาเป็นบอ
อ๋อ
เจดีย์หรือพระธาตุก็ได้
อ๋อ
เป็นเจดีย์พระธาตุแล้วกันอะเปาเคยเห็นไหมเจดีย์พระธาตุลักษณะแบบนี้
ไม่เคยเห็นเลยพี่เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยฮะ
ลวดลายของเพิ่นก็จะแตกต่างกันเนาะ
คุณอาเคยเห็นไหม
ก็ต้องบอกว่าพระธาตุเนี่ยในดินแดนอีสานเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะพี่เจ
ครับ
ครับ
พระธาตุเนี่ยจะเหมาะ
มีหลากหลายรูปแบบนี้เหรอ
แต่มีหลากหลายรูปแบบซึ่งของปู่ซึ่งก็ต้องบอกว่าแล้วแต่นิมิตของหลวงปู่ในวัดวัดนั้น
อือฮึ ครับ
ซึ่งหลวงปู่เนี่ยน่าจะนิมิตลักษณะแบบนี้เป็นพื้นที่ที่แตกต่างกันแต่ละคนนิมิตไม่เหมือนกันนะ
อ่าฮะ อ๋อ ครับผมซึ่งในนี้บรรจุพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุ
ใช่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนเอามาถวายเพิ่นก็จะบรรจุตรง
รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้หมดเลย
ค่ะ
แม่เคยเห็นตอนวันบรรจุไหม
เห็นค่ะ
โอ
หรอ
ค่ะ
้
เยอะมาก
ใครได้มาทำนะใคร
ใช่
ค่ะ
ได้เอาพระมาถวายใครได้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถวาย
เออ
อื
สิ่งทั้งหมดอยู่ในนี้ให้คนกราบไหว้ยันชั่วลูกชั่วหลาน
คุณ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้บุญไปตลอดเหมือนกัน
อืม
นี่แหละ
เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาบอกว่า
ครับ
เวลาสร้างอะไรเนี่ย
ครับ
เราควรจะไปร่วมบุญบุญนั้นเพราะว่าการสร้างเนี่ยจะอยู่คงทนอีก100
จริง
ปี
พันปี
500 ปี1,000 ปี
ใช่
ยาวๆเลย
ใช่ครับผม
จริงค่ะ
เนี่ยคุณก็จะได้บุญตลอด
ครับผม
ใช่
อันนี้เนี่ยผมเริ่มศึกษาผมเริ่มรู้เห็นไหมมีความรู้นะ
เออใช่แล้วใช่แล้ว
ก็เหมือนอย่างที่แอร์พาพี่เจไปแบกปูนสร้างพระอะไรเงี้ยนั่น
เอาไปสร้างพระ
เออ
ก็เป็นอีกอันนึงแต่ว่า
ฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยคือบางทีเราอยู่ไกลไงแต่ว่าเราไม่ต้องเลือกนะไปที่ไหนก็
ครับ ครับ
ใช่
ได้ที่เรามีโอกาสได้ไป
ใช่
อย่าเลือกบุญเรา
มันอยู่ที่ใจนะ
ทำ
อยู่ที่ใจ
มันอยู่ที่ใจทุกอย่างที่ใจหมดค่ะ
ก่อน ใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตไปไหว้พระธาตุก่อนนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วที่นี่มีพระประธานไหม
มีด้านนู้นค่ะ
มีด้านนู้นนะเดี๋ยวแม่พาผมไปไหว้ด้วยนะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวไหว้พระเจดีย์ก่อน
มาเลยครับ
พระธาตุก่อน แม่วินครับ
จ้า
นี่คือพระประธาน
ใช่ค่ะพระประธานที่เป็นภูมิของที่นี่
ครับ
จะมีเสมาอยู่ข้างในเนาะ
ครับคุณแม่ถ้าผมจะเข้าไปดูด้านในเห็นใบเสมาได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
เห็นแม่บอกว่าถูกขโมยหลายรอบแต่ไม่เคยหายเอางี้แล้วกัน
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่เล่าให้ฟังนะแม่
ได้เลย
ไปแม่เล่าให้ฟังหน่อยไปแล้วตัวนี้แม่
ตัวนี้เป็นเสมาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
นี่เหรอ
ในภูมินี้ในวัดนะคะ
เสมาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
เป็นเจ้าที่ที่ปู่เล่าว่าเห็นตอนเพื่อนนอนจะเห็นได้ยินเสียงคนคุยกันเนาะ
ครับ
นั่นคือภูมินะคะนั่นคือภูมิที่นี่เขาคุยกันจะมีประมาณ5คนปู่ทุกคืนที่ปู่จะหลับจะได้ยินเสียงเขาคุยกันแต่จำศัพท์ไม่ได้เขาคุยอะไรเนาะ
ภูมิ อ๋อ
ครับ
จนปู่หลับนี่แหละจะได้ยินทุกคืนคือภูมิเขาจะคุยกัน
ครับ คุณรู้สึกไงคุณรู้สึกไงตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าเป็นพระภูมิเจ้าที่นางไม้แล้วกันเนาะ พอโซนเนี้ยสัมภเวสีก็มีอยู่แล้วแต่โชคดีตรงที่ว่าหนูไม่เห็นแบบเปรต
ครับ ที่ดูน่ากลัวน่ากลัว
อสุรกายนรกกระภูมิไม่เห็นเลยยังเห็นเป็นแค่แบบอ่ะเราดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นลักษณะสัมภเวสีที่ยังไม่สามารถเป็นภพภูมิได้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เทพเทวานังทั้งหลายทั้งปวงที่ยังเป็นเทพเทวานังที่เราไม่ไกลจากชั้นมนุษย์เท่าไหร่แล้วตอนนี้คือท่านก็ร่วมกันปกป้องพระศาสนา
ครับ ครับ
ปกป้องวัดลักษณะแบบนี้เวลาใครมาเนี่ยชาวบ้านอ่ะเวลามาขอพรอะไรที่เป็นเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องการเงินที่มันแบบไม่ต้องแบบเวอร์วังมากนะเขาก็สามารถให้ได้ด้วย
แล้วเคยมีคนอื่นมาขอไหม
มีเยอะค่ะ
เขาขออะไรกันแม่
อย่างลูกจะไปเรียนหนังสือเนาะมีหลานสาวที่บ้านเขามาบนว่าเขาจะไปสอบที่ร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
ทีนี้เขาสอบผ่าน
ครับ
ให้พ่อแม่เขาลืมมาแก้บนเพื่อนก็จะประมาณเดือน2 เดือนเพื่อนตามไปเลย
ครับ
คือญาติฝ่ายป้าก็จะฝันว่าเห็นแต่งชุดสีดำใหญ่ตัวใหญ่ดำโตนะคะแล้วก็ใส่โจงกระเบนสีแดงแล้วก็ถามว่าเอ้าทำไมพวกแกไม่ไปแก้ล่ะว่างี้โอ้ยลืม
ครับ ตามไปเลย
2 เดือน
ตาม
ตามไปบอกว่าให้มาแก้ไง
ใช
เพราะ
เขาก็เข้าผลไม้9
่
อย่างมาแก้บนแก้ตรงนี้
ครับ จริงก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กลัว
เขาเรียนจบแล้วเขา
คนเสียสัจจะ
ถูกต้อง
จริง
แต่เพื่อนก็ยังอนุโลมไม่ทำลายนะไม่
ใช่ อืม
อ๋อไม่
ทำโทษ ไม่ทำโทษนะเพียงแต่ไปบอกให้มาแก้อย่างเงี้ย
ครับ อืมฮึอืม
อืม
อันนี้ใช่
ฮึ
อันนี้ก็
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่า confirm เลยว่า
ครับ
พระภูมิเจ้าที่ที่เนี่ยค่อนข้างมีเมตตาเมตตาเหมือนลักษณะหลวงปู่เลย คือไม่มีการทำร้าย
อืม
แต่ว่าก็ต้องรักษาสัจจะในเมื่อคุณให้สัจจะเอาไว้แล้ว
ครับ อืม
คุณก็ต้องรักษาสัจจะนั้นคือเป็นการฝึกนิสัยใจคอของตนเอง
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าดีแต่สักแต่ว่าขอ
อืม
แต่พอขอแล้วก็ต้องอย่าลืมในสิ่งที่ตัวเองได้พูดเอาไว้
อ๋อโอเคตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะใบเสมาที่ว่าเป็นเจ้าที่ที่นี่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในวัดแม่เห็นที่แม่บอกว่าเคยมีขโมยขโจรนี่เขามาขโมยอะไรอะแม่
อืม
เมื่อก่อนในวัดนี้ไม่มีกำแพงเนาะเขาก็แต่ไม่ได้แบบเขาก็ลากไปลากเสมานี่ไป
ลากออกไปจากตรงนี้เหรอแม่
ค่ะตอนเช้าก็เห็นคนนั่งตายอยู่
โอ
ระหว่างกลาง้ทางคือเขาคงว่ายน้ำอย่างนี้นะเพราะว่าตรงนี้ถลอกไปหมดเลย
คือที่บอกว่าเป็นการ
คือเขาสงสัยเขาคงจะเจอเป็นทะเล
ว่ายบกอะนะ
ค่ะ
โอ้
ว่ายบก
โห
เพราะว่าหน้านี่เขามีแต่แบบว่า
คิดว่าอยู่ในน้ำ อืม
ถลอกปอกโปกเขา
ครับ
ครับ
คงจะว่ายอย่างนี้นะว่ายบนบกเนาะแต่
อืม
ครับ
เขาคงเป็นน้ำแหละคิดว่า
พญา
อืม
คิดว่าคงเป็นน้ำ
งู
ตาเล่าให้ฟังพวกยายเล่าให้ฟังนะสมัยตายายเนาะเพื่อนๆมา
อืม ครับอืม
เพื่อนว่า
อ่ะแล้วตรงนี้นะ
ครับผม
อย่างตรงเนี้ยแม่เขามีแบบไหว้เว้ยอะไรไหม
มีค่ะ
มีก็จะมีไหว้แล้วก็สิ่งที่ผมเห็นนะด้านข้างเนี่ยเป็นหยกผมขอไปดูได้ไหมแม่
ได้
เห็นแม่บอกว่า
ยกได้อะไรอธิษฐาน
ยกเสี่ยงทายได้แล้ว
ฮะ
ลองยกเสียง
เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อยกอันเนี้ยเหรอ
ไม่อันเล็ก
ยกอันบน
ยกอันนี้สิ
อ๋อผมตกใจพี่
ๆคุณ
ถ้ายก
ยกอันละ
อธิษฐาน
อันนี้ก็ไม่
คุณบอกปู่
เออ
น่าจะไม่ไหว
คุณขอปู่แล้วคุณอธิษฐาน
ครับ
ขอสิ่งที่ว่าจะผ่านจะได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอแม่
คุณอยากผ่านอะไรก็ช่างให้คุณอธิษฐานที่คุณอยากผ่านนะ
ผมอธิษฐานเสียงดังนะเผื่อคนดูจะได้รู้ว่าผมอธิษฐานอะไร
เสียงดังก็ได้ค่ะแล้วแต่คุณ
เออ
ผมอยากจะรู้ว่าผมจะรวยไหมถ้าผมจะรวยให้ผมสำเร็จผมจะต้องยกขึ้นโหถ้ายกไม่ขึ้นนี่ฮาเลยนะ
เอ้ย
โหถ้ายกไม่ขึ้นนี่ฮาเลยนะ
เอ้ย โอ้
ยกสูงได้ไหม
โห
ส
โหยกุแบบเบาเลยอ่ะ
ดแขนคุณอะสุดแขนคุณอะ
สุดแขนเลยแม่
ท่วมหัว คุณอะเสมอหัวคุณอะโอเค
โอ้หล่นแต่หัวเลยนะ
อ๋อพอได้ พอแล้ว
ลงได้ค่ะ
ลงได้แล้ว
โอ้คุณจะรวย
ลงได้แล้ว โอ้
โอ้แต่ผม
ใช่
โหรวยแน่นอนพี่โอ้ยสาธ
จะรวยนะ สาธุ
ุ
ติดตามความรวยของป๋าได้เลย
คุณอยากจะคุณ
มีคนยกไม่ขึ้นด้วยเหรอแม่
มีค่ะ
เหรอโอเปาต้องลองแล้วครับ โอ้กล้ามเป็นมัดเลยครับ นี่เห็นไหมยก3รอบ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่
ครับ
จ้า
พาไปอีกจุดหนึ่งนะ
ค่ะจุดนั้นนะคะ
ตรงนั้นเป็นอะไรครับแม่
เป็นที่ของปู่สร้างปัจจัยปู่นะคะเพื่อนจะเอาเก็บไว้สิ่งสำคัญของหลวงปู่หลังจากหมดวาระของเพื่อนเพื่อนจะจุดตรงจุดไว้ตรงนี้
อ่า
โอเคถ้างั้นไปกันดีกว่าครับ
ครับ
แม่ตรงนี้แม่เรียกว่าอะไร
จ้ะ พิพิธภัณฑ์อันหลวงปู่ค่ะ
พิพิธภัณฑ์บริขารหลวงปู่หนูเพชร
ใช่ ใช่ค่ะ
แม่เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
เพิ่นเล่าว่าถ้าเพิ่นหมดวาระแล้วเพิ่นจะเอาทุกอย่างทุกสิ่งอัฐบริขารเพิ่นมาไว้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
เป็นปัจจัยของเพิ่นล้วนๆ
ครับและตอนนี้ในนี้เนี่ยมีอะไรอยู่ครับ
อืม
รูปเหมือนท่านแล้วก็ ของจากในหลวงพระราชทานเข้ามา
ในหลวงพระราชทานในหลวงรัชกาลที่ 10
โอ้
ใช่ค่ะ
อ๋อพระราชทานไว้
โอ้
ฮะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยนะแม่นะ
ได้ค่ะรูปเหมือนหลวงปู่ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ก็จะมีรูปเหมือนหลวงปู่
เหมือนหลวงปู่แล้วก็ ของที่รอสิทธิ์พระราชทานมาก็จะ
มีอะไรบ้างครับแม่
ด้านนี้ด้วยข้างในนี้ด้วยค่ะ
ด้านนี้นะจะเป็นของที่
พระราชทาน
ในหลวงรัชกาลที่10 นะฮะพระราชทานไว้
เขาล็อกไว้แล้วค่ะนี่ค่ะใช่ค่ะ
อื
ด้านนี้ทั้งหมดทั้งมวลของเพื่อน
ม
ครับ
โอ
ก็เป็นลักษณะสังฆทาน
้
ค่ะเป็นสังฆทาน
ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เหมือนหลวงปู่ท่าน เตรียมการไว้
เออ
ผมถึงบอกไงเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
คือในเวลาเนี้ยในวันเนี้ยในวันที่เรา ยังเจอหลวงปู่ได้เนี่ย
ครับผม
อืม
ผมถึงอยากให้หลายท่านเนี่ยได้มากราบ
เออจริง
หลวงปู่ที่แบบยังมีลมหายใจ
ๆใช่
ยังสามารถที่จะอวยพรพวกเราได้
ใช
ใช่ครับผม
่
ใช่ไหม
แต่วันนี้ ทุกคนได้ชมทุกคนทราบแล้วนะดังนั้นเป็นโอกาสอันดีนะที่พวกเราจะได้มากราบพระอริยะนะครับมากราบหลวงปู่ที่ท่านเมตตาพวกเรามากๆนะครับ
ครับ ค่ะ ครับ อืม ครับ
เรามากราบครั้งหนึ่งแม้นครั้งหนึ่งที่เรามากราบเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สนทนาอะไรนะ
อืม
แต่เพียงเรากราบแล้วเราตั้งใจจริงๆ
ครับ
คุณได้บุญได้กุศลมหาศาลคุณได้รับพรมหาศาลจากหลวงปู่
อืม อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่วันนี้นะเรามาหลวงปู่ผมอยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งเวลาคุณมากราบหลวงปู่นะมาถึงแล้วอรหังสัมมาท่านหน่อยนะถวาย
อืม อืม
อืม
ท่านนี้เป็นบุญมากเพราะว่าบางครั้งบางท่านเนี่ยจะมาอรหังสัมมาหลวงปู่ที่เป็นรูปปั้นอะไรเงี้ยอันนี้องค์เป็นๆนะท่านยังอยู่นะดังนั้นอรหังสัมมาท่านถวายเป็นปฏิบัติบูชาดีมากๆครับ
อืม ครับ ครับ อืม ครับผมอย่างคำว่าอริยะ
เห็นไหมครับ
อริยสงฆ์อริยะเจ้าอย่างเงี้ยคุณพอจะทราบไหม
ค่ะ
อริยะเท่าที่แอร์เคยอ่านมาก็แปลว่าเป็นผู้ประเสริฐแล้วจริงๆแล้วพระอริยะเนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะกับพระสงฆ์เท่านั้นนะ
อืม อืม อืม
ครับ
กับผู้อริยะหมายถึงว่าอย่างเราเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ถ้าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาที่เป็นผู้ประเสริฐแล้วก็
เออ
ใช่
สามารถเรียกว่าอริยะบุคคลได้ด้วยเช่นกัน
เออ
อย่างคำว่าอริยบุคคล
ใช่ ใช่
อืม
ใช่เพราะ
ใช่
ผมขอเสริมพี่แอร์เมื่อกี้พี่แอร์พูดนะถูกต้องเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าอริยะเนี่ยคืออย่างเราเราก็เป็นปุถุชน
ได้ครับ อืม
นะปุถุชนก็คือทั่วไปธรรมดานะฮะแต่ถ้าเราทำจิตของเราให้ดีเราพัฒนาจิตเราจากปุถุชนจะพุ่งขึ้นสู่อริยะบุคคล
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นี่แหละพอเป็นอริยะบุคคลพระพุทธเจ้าท่านทรงยกย่องสรรเสริญว่าอริยะบุคคลมีอยู่4จำพวก
อืม
อืม
นะ 4อย่างก็คือพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์
อืม
ครับ
นะครับเมื่อไหร่ที่เราเข้าสู่อริยบุคคลจุดนี้ได้นี่แหละถึงเรียกว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้า
โอเคนั้นเดี๋ยววันหลังนะคะเทปต่อไปนะคะ
อืม ครับ
ขอ
นิมนต์เลย
ขออัญเชิญ ขออัญเชิญพี่เปานะคะ
ครับ
มาอธิบายว่าทำอย่างไรอ่ะถึงจะเป็นอริยบุคคลขั้นต้นอย่างคือพระโสดาบันกัน
เออ
ง่ายๆเลยทุกคนจะได้รู้ว่าไหนใน
ดี
ครับ
วันนี้คือเรามาถวายสักการะบูชากับหลวงปู่ใช่ไหมคะคือเป็นพระอริยะเจ้า
ครับ ครับ
แล้วเราก็กลับไปคือเราอย่างแอร์คงบวชไม่ได้หรอกแต่แอร์ก็อยากเป็นอริยะบุคคลเหมือนกัน
ครับ
อืม
แล้วก็สามารถแผ่ไปทุกคนได้ด้วยว่าจะทำยังไงถึงจะเป็นอริยะบุคคลขั้นต้นได้
อืม
โอเคนี่ฮะหลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุ
หนูเพชร
วุโธ
โธ
ค่ะ
ครับผม
นี่ก็คือพระอริยเจ้าพระ
น่ารักอ่ะ
อืม
อริยสงฆ์
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่ควรจะเข้ามากราบไหว้
จริงครับ
เข้ามาพูดคุยสนทนาธรรม
อืม
ครับ
มาฟังธรรมหรือแค่มาเจอท่านเนี่ย
จริงจริง
กราบอยู่ห่างๆเนี่ย
แค่นั้นแหละ
แค่นี้
ก็ได้บุญมหาศาลเพราะพูดเสมอว่ามงคล38ประการมีข้อหนึ่งสัมมนานันจทัสสนัง
ใช่ ครับ
อืม
เอตัมมังคลมุตตมังการพบสมณะเป็นมงคลสูงสุดอย่างหนึ่งประการ
ครับ
อืม
ดังนั้นการเราได้มาพบสมณะสมณะแปลว่าผู้ไกลจากกิเลสผู้สงบแล้วจากกิเลสดังนั้นเราได้มากราบผู้ที่สงบแล้วจากกิเลสที่ไกลจากกิเลสเนี่ยเป็นมงคลสูงสุดเพราะชีวิตคนเราเราไปทำพิธีทุกอย่างเพื่อหาสิ่งที่เป็นมงคล
อืม
นี่
พระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่ามงคลข้อนี้คือ1ใน38ประการ
เพราะนั้นยิ่งต้องมาและวันนี้นะ
อืม
ครับ
ผมเนี่ยมีโอกาสได้
กราบ
กราบนมัสการ
กราบ
หลวงปู่
อ่า
หลวงปู่หนูเพชรให้หลวงปู่หนูเพชรเนี่ยให้ธรรมะ
ครับผม
อืม
กับทาง
ใช่
แฟนๆรายการด้วย
ครับผม
ใช่
พร้อมหรือยัง
พร้อมมากครับพี่ตื่นเต้น
พาผมไปพบหลวงปู่หนูเพชรหน่อยครับแม่
จ้ะจ้ะ ค่ะได้ค่ะ
โอ้ยกราบขอบคุณแม่วินมากๆเลย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับแม่ครับ
ไปแม่วินไปเร็ว
เป็นบุญมาก
ไป
ไป
ขอบคุณครับสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์โอ้โห
ครับผม
เดินทางมาอย่างนี้
โ
ครับ
ค่าข้าวค่ารถค่าลาค่าเดินทางเพื่อ
ห ใช่ ใช่
ครับ
ที่อยากให้ทุกๆคนเนี่ย
อ่า
ครับ
ได้เห็นพระพุทธศาสนา
ใช่
ใช่ครับ
มาสืบทอดศาสนาด้วยกัน
ได้ สืบทอดพระพุทธศาสนา
ใช่แล้วแอมมั่นใจนะว่าทุกๆสปอนเซอร์เนี่ยก็
ครับผม
ครับ
จะได้บุญร่วมกันต่อให้คุณไม่มาเองนะแต่คุณได้บุญเสมอเหมือนเลยนะ
ครับ ถูกต้อง
เพราะว่าเงินของคุณน่ะเราได้มีโอกาสได้มาแบบทำธรรมทานอย่างแท้จริงมาอธิบายให้คนรู้จักทานศีลภาวนาอย่างแท้จริงได้กราบพระยาสงฆ์อริยเจ้าอย่างแท้จริง
ครับ ครับ
ไปไหนมาไหนคือคุณได้รับความเฮงอ่ะเราได้เฮงแบบไหนเราอธิบายความเฮงแบบไหนทุกสปอนเซอร์คุณได้รับไปด้วยเพราะคุณก็เผยแผ่ให้กับอีกแสนคนดูล้านคนชมอ่ะทำบุญไปด้วยกัน
ใช่ครับผมอ่ะขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณแบร์วอชค่ะ
แบร์วอนะฮะแอลกอฮอล์คลีน 75% นะสะอาดมั่นใจปลอดภัยทุกวัยเด็กๆใช้ได้เลยอันนี้
ค่ะ ใช้ได้ใช้ดีเลยพี่
ครับ
ครับผมและช่วงโควิด -19 แบบนี้
ค่ะ
ช่วงฝีดาษลิงอย่างนี้
โอ้โหมาอีกแล้วเหรอ
มาจากการสัมผัสครับ
มีโปรโมชั่นค่ะเพียง 699 บาทค่ะคือเครื่องพ่นแอลกอฮอล์นะคะระบบเซ็นเซอร์นะคะบวกกับแอลกอฮอล์500
ครับ
มิลลิลิตรค่ะ
ครับ
เพียงติดต่อที่ Line Official @bearwatch9 ค่ะ
เข้ามาได้เลยครับผม
ขอขอบคุณบ้านนิยายครับ
บ้านนิยายเป็นอะไรครับเปา
บ้านนิยายต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นช่อง YouTube นะที่มีการนำเสนอกฎแห่งกรรม
อืม อื
นะเป็น
ม
กฎแห่งกรรม
อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเป็น
ค่ะ
ครับผม
อีกหนึ่งเรื่องที่บอกได้เลยครับว่ามาจากเรื่องจริงด้วย
นอกจากเรื่องของกฎแห่งกรรมแล้วนะยังมีเรื่องของพลนิกรกิมหงวนด้วย
อ๋อสนุก
ครับ
ลองไปหาฟังดูที่
มาก
YouTube Channel ช่อง บ้านนิยายครับผม
ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
อยากจะทำคอนเทนต์ดีๆหรืออยากจะผลิตงานโฆษณาดีๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หรือสินค้าของคุณอยากจะเปิดตัว
ครับ
อ่าฮะ
อยากจะทำโปสเตอร์อยากจะทำอะไรลง Facebook ลงอะไรต่างๆนานา
โอ้โห
อืม
เรามีทั้งสตูดิโอถ่ายภาพมีทั้งทำวิดีโอเพื่อผลิต
อ่าฮะ อ่า
present สินค้าของคุณ
ใช่แต่ถ้าอยากจะให้แนะนำนะคะต้องอ้าปากค้างสตูดิโอเท่านั้นค่ะ
ลองติดต่อมาครับผม
ขอขอบคุณรัตนบดินทร์การเมนต์ครับ
ชุดยูนิฟอร์มนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ยืนหนึ่งเลยนะฮะรัตนบดินทร์การเมนต์นี่อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ
โห ขอบพระคุณค่ะ
บอกเลยว่าคุณอยากจะได้
เออ
อือหือ
เสื้อเขาเรียกอะไรบริษัท
ใช
ครับ
ต่าง
่ก็คือเสื้อพนักงานบริษัท
ผม
ๆ
นะคะไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านภายในออฟฟิศหรือเป็นคนขนส่งหรือเป็นคนสวนตั้งแต่ถึงผู้บริหารได้หมดเลยค่ะเราถนัดหมดเลย
ครับ หรือเราจะทำเป็นชุดเสื้อยืดเสื้อทีม
อ่าก็ได้
เออ
สกรีนดีๆสกรีนแน่นๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นึกถึงรัตนบดินทร์การเมนต์ได้เลยเข้าไปที่ไหนครับคุณ
ที่เพจรัตนบดินทร์การเมนต์หรือ Line Official @rgarment ค่ะ
เข้าไปได้เลยจ้าไปทำบุญกันต่อ
ไปทำบุญกันต่อดีกว่าจ้า
ไปครับผม
เอาจะพูดคำหนึ่งให้ฟัง
ครับหลวงปู่
ฟังอะไรยังไป
ครับ
เรามีคู่ครองแล้วให้ถือ ผู้หญิงให้ถือผู้ชายว่าเป็นพ่อคนที่สองผู้ชายก็ให้ถือว่าเป็นแม่คนที่สองเหมือนกัน
ครับหลวงปู่ครับ
นั่นละให้ถือกันว่างั้น
ครับ ครับ
คำสั่ง ของพระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งไว้คำสั่งคือศีลห้า
อ่า
ศีลห้าข้อเป็นคำสั่ง
ครับ
ครับ
ให้ถืออย่างเคร่งครัดคือกัน
ครับหลวงปู่
พระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งไว้ผู้ครองบ้านครองเฮือนมีขอบมีครัว
ครับ ครับเรื่องของภพภูมิเรื่องของเทวดาเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวิญญาณต่างๆเหล่านี้ครับหลวงปู่ครับ มีอยู่จริงไหมครับหลวงปู่ครับ
เอ้าก็มีดีนะเว้ย
มีนะ
ก็มีนะเว้ย
ครับ
อยู่นี่ก็มีดีนี่
มีเยอะไหมครับหลวงปู่
จังว่าได้ว่าวัดภูมิทักษ์นี่ จังได้ชื่อว่าวัดภูมิทักษ์นี่
เออ
ครับ
ครับ
นี่วัดนี่
หลวงปู่ครับ หลวงปู่เคยปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่พรหมด้วยใช่ไหมครับ
ไปอยู่น้ำเพิ่นเป็นเด็กน้อย
ครับ
พอลุงก็ว่าเพิ่นไปบวชเพิ่นไปอยู่น้ำเพิ่น
อ๋อหลวงปู่ครับแล้วถ้าเกิดศีลห้าเนี่ยครับพูดโกหกหลวงปู่ถ้าเกิดผมพูดเพ้อเจ้อผมพูดเหลวไหลผมพูดไปเรื่อยๆอันนี้ผิดศีลป่ะครับ
บ่ให้ร่วม ฮะ เอา
เอาครับ
มันก็ผิดมันนัวมัน เพิ่นจะว่าบ่ห้ามเว้าบ่ให้เว้าบ่ให้เว้าแนวนี้ล่ะ
ครับ อ๋อครับครับปู่ครับพ่อแม่ครูอาจารย์อย่างหลวงปู่มั่นนะครับปู่ครับ หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านเวลาฟังเทศน์ฟังธรรมแบบนี้หลวงปู่มั่นท่านรู้วาระจิตหมดเลยของทุกคนเลยไหมครับ
ว่าเพิ่นสำเร็จพิญญาณหกวิ
ครับ
จิตของไผไผคือจังไดเพิ่นฮู้จักนั่นน่ะ
อ่า
เพิ่นฮู้เพิ่นสำเร็จพิญญาณหก
โอ้
อิทธิฤทธิแสดงฤทธิ์ได้เพิ่นแสดงฤทธิ์ได้ก็ได้
ครับ
เขาไปพอดเพิ่นอยู่จังหวัดเชียงใหม่คนดอยๆคนอยู่ดอยคนอยู่ดอย
ครับ ครับ
เพิ่นยังไปพอดเขาอยู่พุ่นเพิ่นยังไดยังไปได้
อ๋อ
นี่
อืม
อิทธิฤทธิ์เพิ่นไปได้ไปพอดเขาอยู่พุ่น
อืม เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีจิตศรัทธา
มีจิตศรัทธา
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ขอเทพพยดา
ขอเทพพยดา
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
รุกขเทวดา
ลุกขเทวดา
ภูมิเทวดา
ภูมิเทวดา
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
โปรดรับรู้รับทราบ
โปรดรับรู้รับทราบ
ร่วมอนุโมทนาจิต
ร่วมอนุโมทนาจิต
กับเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในการครั้งนี้ด้วยเทอญ
ในการครั้งนี้ด้วยเทอญ สุดยอด
ครับผม
เป็นบุญของพวกเราจริงๆนะ
ใช่ครับ
ได้สนทนาธรรม
ครับ
ได้รับมงคลหลากหลายอย่าง
ใช่ครับ
รู้สึกดีอะ
ดีมาก
เมื่อสักครู่ตอนที่หลวงปู่ท่านเขียน
มากๆ
ๆ
อะไรให้เนี่ย
ให้พรเขียนยันที่กระหม่อมนะ
เจิมให้เลย
ใช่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 คือ
ครับ
ขนลุกทั้งตัว
ครับ
อันนี้พูดจากใจจริงนะขนลุกแล้วรู้สึกถ้าสมมุติว่าผมรู้สึกถึงพลังได้อะ
ครับ
นั่นคือพลังที่ทำให้ผมแบบเฮ้ยเราพร้อมจะอยู่กับพระอยู่กับเจ้าแล้วจะสืบทอดพระพุทธศาสนาเลย
ทำให้ใจพี่ฮึกเหิมเลยอ่ะโอ้โหสาธุมากเมื่อกี้คำพูดนี้
ใช่จริงๆจริงๆ รู้สึกดีมาก
ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณแม่นะขอบคุณแม่จริงๆนะ
ถือว่า ขอบคุณคุณแม่มากเลย
ค่ะค่ะ
คุณรู้สึกไงบ้าง
ผมรู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจแล้วผมก็รู้สึกว่าได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจากหลวงปู่
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกดีมากๆที่ถือว่าเป็นตัวแทนของทุกคนให้ได้
อืม
เข้าถึงพระพุทธศาสนาหรือเข้าถึงพระอริยเจ้าได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็มีความสุข
อืม ครับ ครับ
นะครับในการที่ได้มาในวันนี้ครับ
คุณเป็นไงครับ
แอร์ก็รู้สึกดีมากๆค่ะสำหรับได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เนาะแล้วก็ป
อืม อืม
ู่พร้อมที่จะให้ทางให้ใจอ่ะ
อืม
ให้โอวาทให้คำสอนให้ทุกอย่างเลยอยู่ที่คุณอ่ะ
อืม
จะได้รับไหมเปิดใจรับหรือยัง
อยู่
อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากนะครับพี่
อืม
ผมอยาก บอกก่อน
อืม
นะครับท่านผู้ชมหรือคนที่ชมอยู่หลายคน
ครับ
นะครับบางทีอาจจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่ท่านต้องใส่แว่นดำด้วยนะใช่ไหมแบบว่า
ครับ
อืม
เอ้ยไหนพระอริยะไม่ใส่จริงๆผมบอกแบบนี้ว่าเราอย่ามองแต่ภายนอก
อืม
อืม
นะครับการที่ท่านใส่นะมันก็เป็นแค่ เหตุหนึ่งของธาตุขันธ์
ครับ
นะธาตุขันธ์ที่
ธาตุขันธ์คืออะไรดีกว่าบางคนยังไม่เข้าใจคำว่าธาตุขันธ์
ธาตุขันธ์คือร่างกายของเรา
อืม
นะร่างกายของเรามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดานะครับตาของหลวงปู่เองนะไม่สามารถที่จะโดนแสงจ้าๆได้ท่านจะแสบตาแล้วน้ำตาไหล
ครับ อืม
ใช่ใช่
ครับ
ดังนั้นท่านแค่ใส่แว่นตาดำเอาไว้
อืม
นะครับดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปคิดต่ออื่น
กันแสง
ครับ
อืม
ไกลว่าเอ๊ะทำไมท่านต้องใส่แว่นไม่ต้องคิด
อ่า
อืม
นะเราทำใจของเราให้เป็นกุศลแล้วอนุโมทนาเราก็ทำใจให้บริสุทธิ์
ครับ ครับ
นะครับสิ่งนี้ผมก็เลยอยากฝากไว้ว่าเวลามองนะเราอย่ามองคนที่ภายนอก
ครับ
นะแต่จงมองคนที่ภายในแล้วจากการกระทำของเขา
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็เลยอยากฝากเอาไว้ครับ
อืม
ครับผมอ่ะวันนี้ รู้สึกดี
ครับ
ค่ะ
รู้สึกมีพลัง
ค่ะ
แล้วพร้อมจะไปต่อข้างหน้า
อือหือ
ครับผม
เนาะ
สุด
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ๆขอขอบคุณนพรัตน์20 Concrete to go น้ำนมข้าวโพดสติมา แบร์วอชบ้านนิยายอ้าปากค้างสตูดิโอและรัตนบดินทร์การเมนต์ค่ะ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการใครไม่เฮงกูเฮงในครั้งนี้ด้วยสัปดาห์หน้าเราจะไปทริปไหว้พระอริยะเจ้าพระอริยสงฆ์
ครับ
ที่ไหนติดตามกันให้ดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ับ
ะ
ขัอบคุณ
บขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
นะแม่
แม่นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแม่เดี๋ยวไปกินข้าวที่บ้านแม่นะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
<laughs> <laughs> ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง